สวัสดีค่ะ รูปที่จะมาสอนวาดวันนี้คือรูปก้อนเมฆค่ะ เรามาเริ่มวาดกันเลย อันดับแรกนะคะ ให้เราโค้งฝั่งซ้ายมือ โค้งขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็โค้งอีกหนึ่งอัน ส่วนโค้งอันนี้นะคะ เราจะโค้งยาวเลยนะ โค้งยาวมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็หยุด หลังจากนั้นนะคะ เราก็โค้ง อ่า มาฝั่งขวาแบบนี้ อีกหนึ่งอันนะคะ เราก็จะโค้งเป็นยาวๆ แล้วก็โค้งมาข้างล่างค่ะ แล้วตรงนี้นะคะ เราจะโค้งมา เราจะโค้งมาแบบนี้ค่ะ ขีดอีกด้านล่างหนึ่งอัน ตรงฝั่งซ้ายนะคะ ให้ขีดลงมาโค้งเข้ามาด้านล่างของเส้นด้านบนแบบนี้ค่ะ เราจะวาดนะคะ อีกก้อนหนึ่งซ้อนๆกันนะ เราจะวาดอีกก้อนหนึ่งซ้อนกัน ซ้อนด้านข้างตรงนี้ โค้งมาติดตรงนี้นะคะ แล้วก็โค้งไปฝั่งซ้ายมือ ทีนี้นะคะ ตรงนี้เราจะโค้งยาว ลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ขีดด้านบนลงข้างล่าง นี่นะคะ อ่า เราจะทำสายฝนนะคะ โปรยปลาย วาดเป็นรูปหยดน้ำแบบนี้นะ ฝนตก นี่นะคะ วาดเป็นรูปฝนตก เราจะวาดเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือจะวาดแค่นี้ก็ได้เนาะหลังจากนั้นนะคะ เราก็ไประบายสีตามใจชอบได้เลยค่ะ รูปก้อนเมฆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดหัวใจ แล้วก็คอมเมนต์ให้อย่างสร้างสรรค์ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ